พามาทำกิจกรรมฝึกสมาธิกันค่ะทุกคน กิจกรรมนี้มีแต่ได้กับได้ค่ะ ตั้งท่าว่าจะทำหลายวันแล้ว วันนี้รู้สึกอยากพักสมองค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมีกระดาษทิชชู่ แล้วก็เศษน้ำมันเก่าที่เราใช้แล้ว เทใส่กะลอนไว้นะคะ เอามาทำเชื้อไฟกันค่ะ แม่ก็จะพับกระดาษทิชชู่เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เอาลงไปจุ่มกับน้ำมัน แช่ทิ้งไว้สักประมาณ 1 นาที ให้น้ำมันเขาซึมซับไปในกระดาษทิชชู่ อยากจะบอกว่ามันเพลินมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เอาส่วนที่เราจุ่มน้ำมันเนี่ยขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงให้น้ำมันเขาสะเด็ดสักนิดหน่อยค่ะ แล้วจากนั้นเดี๋ยวจะเอากล่องมาจัดเรียงใส่ไว้ เพื่อความสะดวกสบายต่อการหยิบใช้งานค่ะ เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีน้ำมันเก่าๆแบบนี้เหลือแน่นอน สามารถเอาไปขายชั่งกิโลได้ค่ะ มีคนรับซื้ออยู่ แต่ว่าส่วนตัวที่บ้านก็ต้องจุดเตาถ่านอยู่แล้วไง ก็เลยเอามาทำแบบนี้ให้มันเกิดประโยชน์ เป็นกิจกรรมยามว่างที่ดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งนั่งทำนานๆยิ่งเพลินค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ลองจุดเตาถ่านเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวต่อ ผลประกอบการคือผ่านใช้ได้ค่ะ จากที่ต้องใช้กระดาษทิชชู่จุดทีหนึ่งทีละ 4-5 แผ่น คราวนี้ก็จุดทีละแผ่นเอาค่ะ แล้วก็ติดง่ายด้วย คนอื่นอาจจะทำอยู่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำลองเอาไปทำตามกันดูได้ค่ะ